สวัสดีครับ จากบริษัทโอฬารนะครับ วันนี้เราพาลูกค้ามานะครับ ชมการติดตั้งเลนส์แผ่นความร้อนของรถ Land Rover 4.6 หรือว่า P38 นะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถที่ใหญ่มากนะขนาดใหญ่มากครับบริษัทโอฬารเนี่ย ก็ ขึ้นชื่อในเรื่องของการ ติดแผ่นความร้อนใต้ฝากระโปรงรถรุ่นไหนยากๆเนี่ย ชอบฮะเข้ามานะฮะ ติดยาก แผ่นเดียวไม่มีรอยต่อชิ้นเดียวนะครับรถใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนก็เข้ามาที่โอฬารนะครับ จะเป็นรถสะสม รถออฟโรดเนี่ยขนาดใหญ่ขนาดนี้ชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อนะฮะแล้วก็วัสดุเราเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะโดนน้ำไม่เปื่อยไม่ยุ่ยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายรู้ได้ไงว่าทนฮะ30 กว่าปีครับลูกค้าติดกันไปเยอะมากใช้งานแล้วดี มีรถกี่คันก็เอามาติดมีเพื่อนฝูงก็บอกต่อ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีจริงไม่ทนจริงเนี่ยไม่มีใครกลับเข้ามาติดกันเยอะแยะนะครับ คันต่อคันมีรถกี่คันก็ติดมีเพื่อนฝูงก็บอกเพราะงั้นลูกค้าสบายใจนะครับแผ่นร้อนโอฬารเนี่ย30 กว่าปีลูกค้ารู้จักหมดนะฮะถ้าอยากได้ของดีติดตั้งแล้วครั้งเดียวอยู่ได้นานๆนะครับสวยงามเรียบร้อย ฝีมือการติดตั้งเรียบร้อยต้องเข้ามาที่โอฬารนะครับ แผ่นร้อนโอฬารเนี่ย ประสบการณ์ยาวนาน ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับขยายเวลาอยู่ ลูกค้าขอแล้วขออีกอย่าเพิ่งหมดโปรโมชั่นนะครับยังไม่มีเวลาเข้ามาติดใครยังไม่มีเวลามาติดต้องรีบมานะครับไม่รีบมาแล้วก็หมดโปรแล้วก็ราคาเดิมนะครับเพราะงั้นเปิดฝาโปร่งเลยสำรวจเลยครับนะฮะ ก็ ช่วงนี้ลูกค้ามีเวลาเปิดฝาโปร่งสำรวจแผ่นร้อนเสียเปื่อยขาดยุ่ยห้อยหลุดร่วงเป็นผงห้อยลงมาสกปรกมากเข้ามาจอดนะฮะ40 นาทีกลับที่จอดรถเรากว้างปากซอยอินทามระ38นะครับใช้เวลา40 นาทีเสร็จกลับได้เลยทีมงานเรารออยู่แล้วนะครับรีบเข้ามาเลยลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะ เราประสบการณ์เยอะเราทำวิดีโอการติดตั้งอย่างละเอียดคุณสั่งของมาได้เราส่งด่วน EMS ไม่เกิน2 วันถึง ผม ส่งวิดีโอให้คุณสามารถติดตั้งเองได้รถทุกคนติดกันเป็นขนมเลยฮะง่ายนะครับติดแล้วมีติดให้ญาติติดให้เพื่อนติดกันสนุกครับไม่ต้องห่วงโอ้ตั้งไปแล้วติดตั้งยากไหมติดเองไม่เป็นคิดหนักใจอะไรไปหมดไม่ต้องห่วงครับนะครับนะเรามีทางทำให้ท่านติดตั้งได้นะครับส่งของรวดเร็วครับติดตามที่เฮียเดชได้ตลอดเวลาส่งของตรงปกเรียบร้อยไม่มีการหลอกลวงลูกค้านะครับได้รับของรวดเร็ววิดีโอการติดตั้งอย่างละเอียดวัสดุทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริงอยากได้แผ่นร้อนที่ทนน้ำทนร้อนอย่างแท้จริงประสบการณ์ยาวนานติดตั้งสวยงามวัสดุคงทนต้องแผ่นร้อนโอฬารนะครับอย่าลืมนะครับเราไม่ได้จัดโปรโมชั่นไปตลอดนะครับใครยังไม่ได้ติดก็รีบเข้ามาติดนะครับ ใครยังไม่ได้สั่งรีบสั่งไปติดตั้งเลยนะครับ ก็งานเนียบๆอย่างนี้ฝากผลงาน Land Rover 4.6 P38 ชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อรถใหญ่ขนาดนี้นะครับนะนี่คือรถ ที่แบบลูกค้าเข้ามากันต่อเนื่องเรื่อยๆจะมีรถอะไรที่ยากๆเข้ามาฮะชอบของยากๆชอบฮะนะครับก็ติดตั้งแล้วทนทานนะทนน้ำทนความร้อนไม่ใช่ห้องเครื่องมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเอาอะไรเข้าไปติดติดแล้วทนไม่ได้เป็นไงเปื่อยครับขาดครับกรอบครับหลุดลงมาโดยความร้อนเด้งหลุดลงมาใช้ไม่ได้ครับนะครับเพราะงั้นฝากผลงานไว้ชมอีกหนึ่งคันนะครับใครมีรถรุ่นไหนอยู่ก็รีบนำรถเข้ามาติด 0898889000 นะครับรถมันมีหลายไซส์หลายขนาดรถของท่านใช้รุ่นไหนอยู่นะปัดจัดโปรรถเหลือเท่าไหร่ก็สอบถามเข้ามาขอบคุณที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ